สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูรถยนต์ดัดแปลงพลังงานไฟฟ้านะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ Land Rover Freelander นะครับผม ตัวนี้ดัดแปลงจากรถเครื่องยนต์น้ำมันเดิมๆนะครับ ให้เป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็จอดสตาร์ทเครื่องไว้แล้วก็เปิดแอร์ไว้ด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ว่าเราติดตั้งอะไรไปบ้างนะครับ เอ๊ะเปิดฝากระโปรงด้านไหนนะ เออไม่ผิดด้านนะ อ่า เริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เดิมๆเนี่ยเป็นระบบขับสี่นะครับ ซึ่งเราก็ได้ทำเป็นขับสี่ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เพื่อจะโชว์ระบบให้ดูครับ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นขับหน้าอย่างเดียวแล้วนะครับ แล้วก็ใช้กำลังมอเตอร์ที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ peak นะครับ ซึ่งการออกตัวดีมากครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นรถสไตล์นี้นะครับ เราก็เลยเพิ่มเป็นเกียร์ low เกียร์ high ไว้ให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เอาไว้เผื่อการลุยหรือว่าไต่เขาต่างๆนะครับ มาดูด้านในครับ ด้านในเราก็จะออกแบบแบบเรียบง่ายนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ก็จะถูกติดตั้งไว้ด้านหน้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีกล่องสแตนเลสนะครับ ก็เพื่อป้องกันนะครับละอองน้ำการกระเด็นของน้ำได้ดีนะครับ จะได้ไม่ไม่เจอแบตโดยตรงนะครับ ตัวนี้ที่เห็นนี่จะเป็น controller นะครับ แล้วเดี๋ยวพอก่อนจะส่งนะครับ เราก็จะมีปิดเต็มนี้นะครับ ตรงนี้เราก็สั่งปิดเพิ่มได้นะครับ ที่เห็นนะครับก็อธิบายให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊ม vacuum brake นะครับ ซึ่งปั๊ม vacuum brake เนี่ยนะครับจะทำหน้าที่แทนเครื่องยนต์เดิมครับ เมื่อก่อนนะครับ ตอนมีเครื่องยนต์เนี่ยระบบเบรกนะครับ จะต้องได้รับลมดูดจากตัวเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เอามาดูดตัวหม้อลมนะครับทำให้รถเนี่ยเบรกได้นิ่มขึ้นนะครับ ก็คือช่วยในการเบรกนั่นเอง แต่พอไม่มีเครื่องยนต์แล้วเนี่ย เราก็เลยจำเป็นต้องมีตัว vacuum brake นะครับ เข้ามาช่วยในการช่วยหม้อลมเพื่อจะเบรกให้รถมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยพวงมาลัย power นะครับ ได้ถูกปั่นกำลังจากตัวเครื่องยนต์เดิมนะครับ ก็คือเป็นปั๊ม power น้ำมันนะครับ โดยการปั่นผ่านหน้าเครื่องนะครับ พอไม่มีเครื่องยนต์เหมือนกันครับ เราก็จะมีปั๊มปั่นไฟฟ้าเข้ามาแทนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น controller สำหรับปั่นมอเตอร์นะครับ หรือจะเป็นกล่องควบคุมมอเตอร์นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้ก็มีหน้าที่นะครับ สั่งงานให้มอเตอร์เนี่ยหมุนช้าเร็วตามกำลังที่เราเหยียบคันเร่งไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตัวนี้คือแบตเตอรี่นะครับ เป็นตัวกำลังทั้งหมดนะครับ ที่จะจ่ายให้กับทั้งคันเลยครับ ส่วนตัวคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ เราจะติดตั้งไว้ด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ก็ทำหน้าที่ปั่นความเย็นนะครับ เข้าไปสู่ระบบด้านในนะครับ คือก็จะปั่นน้ำยาแอร์วนผ่านคอยล์ร้อนด้านหน้า แล้วก็วิ่งเข้าไปที่คอยล์เย็นด้านในนะครับ ก็จะทำความเย็นได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทดสอบ ไปลองขับดูครับว่า การออกตัวจะเป็นยังไงโอ้แน่นแล้วไปกันครับไปลองดูครับ ครับและตอนนี้เราก็เข้ามานั่งหน้ารถเรียบร้อยนะครับเข้ามาข้างในนะครับเราจะรู้สึกว่าแอร์เนี่ยเย็นมากเหตุผลเพราะว่าตัวแอร์ไฟฟ้านะครับสามารถเร่งรอบได้ตัวเองนะครับถ้าเป็นรถเครื่องยนต์นะครับเราจะต้องขับรถด้วยความเร็วก่อนประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ ไปแล้วนะครับซึ่งรอบเครื่องยนต์ก็ต้องเดินที่ประมาณพันกว่าๆหรือ สองพัน รอบใช่ไหมครับแอร์ถึงจะเริ่มเย็นฉ่ำขึ้นมาแต่เป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยปั่นรอบได้ด้วยตัวเองนะครับก็ไม่จำเป็นต้องทำความเร็วที่ตัวรถนะครับแอร์ก็จะเย็นฉ่ำแบบนี้เลยนะครับส่วนหน้าจอการแสดงผลนะครับเราก็จะแบ่งเป็นสองจอนะครับที่จะแสดงระดับแบตเตอรี่ซ้ายขวาเลยครับเราก็จะดูเพื่อเปรียบเทียบปริมาณกันนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคของทางอู่นะครับแล้วแต่ว่าลูกค้าเนี่ยสั่งเป็นรถความเร็วไหนประมาณไหนนะครับส่วนตรงกลางนะครับที่เห็นเป็นจอเขียวนี้นะครับก็จะเป็นตัวลิงก์ความเร็วจากดาวเทียมครับคือจับความเร็วด้วย จี พี เอส นั่นเองซึ่งเราจะได้ความเร็วที่ตรงเป๊ะเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองไป test กันนะครับตอนออกตัวนะครับซึ่งก็กำลังดีมากนะครับคันนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าจะมีเกียร์ low เกียร์ high นะครับซึ่งวิธีเข้าเกียร์นะครับคือดันเดินหน้าสุดนะครับจะเป็นเกียร์ high นะครับแล้วก็ดึงลงมาสุดเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ low ครับแต่ตอนนี้เราจะใช้เป็นเกียร์ high นะครับซึ่งเดินทางเรียบปกตินะครับ จะมาสาธิตวิธีการเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ วิธีการเปิดสวิตช์ของเจ้าตัวรถไฟฟ้าคันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับเราก็จะ พอเวลาเราขึ้นมาถึงรถนะครับเราก็กดเปิด on ปกตินะครับไฟหน้าจอก็จะขึ้นมาครับพอไฟหน้าจอขึ้นมานะครับเราก็จะบิดสตาร์ททีหนึ่งครับแกล็กพอระบบจอสองจอติดขึ้นมาแสดงว่าตอนนี้นะครับระบบได้ทำงานเรียบร้อยครับเราก็จะสามารถเปิดแอร์แล้วก็เดินเครื่องได้ปกตินะครับส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นการเข้าเกียร์เดี๋ยวผมจะปลดเกียร์ปลดเบรกมือเลยนะครับตรงนี้จะเป็นเกียร์นะครับซึ่งเกียร์ก็จะมี ดี เอ็น อาร์ นะครับก็มาตรฐานทั่วไปนะครับตอนนี้เป็น N เราก็จะเร่งคันเร่งไม่ไปนะครับตัวนี้ถอยหลังนะครับ บิดมาตรงนี้เป็น D นะครับเดี๋ยวเราจะลองออกตัวดูแล้วก็เราจะไปดูบรรยากาศในระหว่างการขับขี่ด้วยครับการออกตัวถือว่าออกตัวดีมากๆครับ นุ่มแล้วก็เงียบนะครับ อัตราเร่งสะใจมาก เบรกก็ดีมากเพราะว่าเรามีตัว vacuum brake นะครับที่ออกมาช่วยระบบแล้วครับ เรื่องระบบเบรกเนี่ยนะครับอาจจะต้องไปอ้างอิงกับตัวระบบเบรกเดิมด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเบรกเดิมเนี่ยระบบรถไม่ดีอยู่แล้วนะครับต่อให้เราเพิ่มระบบเข้าไปยังไงครับก็จะยังคงไม่ได้ดีมากมายอะไรกว่าเดิมนะครับ อัตราเร่งถือว่าดีมากครับคันนี้นะครับจะสามารถทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยซึ่งก็จะอยู่ในย่านใช้งานที่มาตรฐานทั่วไปนะครับคันนี้จะใช้งบดัดแปลงที่ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ในเวลาเราเหยียบเบรกนะครับ ระบบก็จะ regen นะครับเข้ามานะครับ ก็คือ จะดึงหน่วงช่วยเราด้วยนิดนึงนะครับ แล้วก็มีการชาร์จไฟกลับมาด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อดีนะครับ เพราะว่าในการ regen เนี่ยจะสามารถทำให้รถเนี่ยหน่วงได้ โดยที่ทำให้เราประหยัดเบรกนะครับ แล้วอีกอย่างที่มันดีมากๆเลยคือเราได้ไฟกลับมาด้วยนะครับ ในขณะที่เราแตะแค่แค่แตะเบรกนะครับ ไม่ต้องเหยียบกดแรงนะครับ ตรงนี้รถก็จะชะลอครับ เพราะว่ามีระบบ regen เข้ามาช่วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองวนดูสักรอบนะครับ ไปเลยอยู่ด้านนี้ นี่ ตัวนี้นะครับเป็นทางชันนะครับ ทางชันประมาณกี่องศานะ ก็เรียกว่าชันมาก ชันมากๆมองในกล้องนี่ชัดเจนไหมว่าชันเนาะเราจะลองแบบขึ้นไปดูนะครับ ขึ้นไปแบบชิวๆเลย ขึ้นง่ายมาก ไม่ได้สัมผัสถึงเลยครับว่ามันขึ้นยากนะครับ ไม่มีอาการนั้นเลยนะครับ ถือว่าขับได้ง่ายมากครับ อีกอย่างพวงมาลัย power ก็ตอบสนองได้ดี เพราะว่าไม่มีอาการหนืดหรือว่าหนักใดๆเลยนะครับ อ่า มือนี่ยังอยากจะจับเกียร์ตลอดเวลา แต่ที่จริงแล้วบิดอยู่ข้างล่าง เราจะลองมาดูการออกตัว ซึ่งเราก็ต้อง
ครับ
อ่า แล้วตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเข้าไป วนในสนามที่เดิมๆของเราแล้วครับ เพื่อจะดูว่าการออกตัวเป็นยังไงนะครับ สนุกไหมขับวนไปวนมาแถวนี้นะครับ นี่ อ่า เดี๋ยวตากล้องเชิญลงไปก่อนได้เลยนะ แล้วก็ เล็งเลยครับ และขอบอกว่าขับมันมากนะครับ ลืมไปเลยนะครับว่ารถเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ เพราะว่าการขับรถไฟฟ้าก็ถ้าจะขับให้สนุกเราก็ขับได้เหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับสเปคต่างๆนะครับ ที่เราวางไปในตัวรถนะครับ รวมถึงที่สำคัญเลยคืองบประมาณด้วยนะครับ เพราะว่าถ้างบประมาณน้อยนะครับ เราก็ได้การใช้งานที่แบบพอกับงบประมาณไป งบประมาณยิ่งสูงขึ้นนะครับ ก็เทียบเคียงการใช้งานของเครื่องยนต์เดิมได้นะครับ ก็ประจะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองขับไปชมวิวไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ก็มีทางลงนะครับ เราก็จะลงไป เพราะว่ารถเราลุยได้อยู่แล้วนะครับ วนได้ไหมเนี่ย ติดปะ ติดนี่ฮาเลยนะ โอ้ไม่ติดสบาย อ่าเดี๋ยวเราก็จะ ขอจอดถ่ายรูปข้างๆนี้นิดนึงไป การขึ้นทางลาดชันนะครับ เป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับ ก็ไม่มีสะดุดไม่มีอืดใดๆนะครับ อัตราเร่งถือว่าดีมากครับ นี่แป๊บเดียวจะได้ร้อยแล้วนะครับ อัตราเร่งดีมากครับ ครับแล้วก็หลังจากการใช้งานทุกครั้งนะครับเราควรจะชาร์จแบตสม่ำเสมอนะครับเพื่อรักษาแบตเตอรี่ในตัวรถให้ใช้ได้ยาวนานมากนะครับซึ่งอายุแบตลิเธียมนะครับจะมีอายุอยู่ช่วงประมาณ สามถึงห้า ปีนะครับแล้วก็ถ้าใช้ดูแลดีๆนะครับอาจจะได้ถึง แปด ปีนะครับตัวนี้นะครับรถดัดแปลงนะครับซึ่งลูกค้าก็ได้เพิ่มเป็นหัวไททูก็สามารถจะชาร์จเป็นหัวสาธารณะทั่วไปอย่างนี้ได้นะครับตามตู้สาธารณะตามปั๊มน้ำมันทั่วไปนะครับก็จะเป็น onboard ขนาด สามจุดห้า กิโลวัตต์นะครับซึ่งก็จะเป็น onboard ขนาดมาตรฐานนะครับสำหรับรถยนต์ทั่วไปนะครับตอนนี้นะครับกำลังชาร์จอยู่นะครับสถานะชาร์จนะครับคือจะมีไฟสีแดงกระพริบนะครับแล้วก็ถ้าชาร์จเต็มแล้วนะครับจะเป็นสีเขียวค้างนะครับแต่ถ้าเป็นสีเขียวกระพริบเนี่ยแสดงว่าแบตกำลังใกล้จะเต็มแล้วนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบทั้งคันแล้วตัวนี้พร้อมส่งเรียบร้อยแล้วครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ